เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนตอนนี้ก็ว่าได้นะครับ กับเรื่องของพอร์ต USB บนบอร์ด AMD ครับ คลิปนี้พร้อมวิธีแก้ครับ เป็นประเด็นที่พูดคุยกันหนักมากตอนนี้กับเรื่องของพอร์ต USB บนบอร์ด AMD ว่ามันมีปัญหาหรือเปล่านะบางคนก็ไม่เจอ บางคนก็เจอแล้วแก้ได้ บางคนก็เจอแล้วแก้ไม่ได้ วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังเป็นคลิปด่วนๆนะว่าผมเจออะไรมาบ้าง สั้นๆเลยนะฮะเจอปัญหาไหม เจอครับ แก้ปัญหาได้ไหม บางปัญหาแก้ได้ครับ แต่บางปัญหาก็แก้ไม่ได้นะโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะเริ่มต้นที่ปัญหาแรกกันก่อนเลยก็คือ ATEM Mini Pro ครับ มันเป็น switcher ที่มีการ capture ในตัวก็คือคุณสามารถต่อ USB-C ออกไปเข้าคอมพิวเตอร์แล้วมันก็จะขึ้นเป็นการ capture อันหนึ่งนะฮะ ปัญหาของมันคือเสียบบนเครื่อง Intel ใช้ได้ปกติดี เสียบบนเครื่อง AMD ที่เป็น Ryzen สามพัน Laptop ไม่เจอครับ คือเสียบแล้วก็ไม่ขึ้นอะไรเลยนะฮะซอฟต์แวร์มันก็ไม่detect ไม่อะไรเลย หรือบางทีโชคดีหน่อย เสียบแล้วขึ้นใช้ได้ แต่ใช้ไปสักพักแล้วภาพค้าง คือแบบคุณนั่งพูดนั่งไลฟ์อยู่ดีแล้วภาพมันค้างไปอ่ะ มันคงไม่มีใครโอเคกับสิ่งนี้แน่นอนนะ ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยวิธีบ้านๆ ก็คืออัปเดต BIOS อัปเดต Windows อัปเดต Driver อัปเดตทุกอย่างในซอฟต์แวร์ของมัน ยังไม่หาย จนกระทั่งผมไปอัปเดตซอฟต์แวร์ของตัว switcher เอง อัปเดตเฟิร์มแวร์ในตัวมันเนี่ยนะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ หายครับ ก็เดาได้ว่ามันน่าจะเป็น combo บาปพอดีนะครับ ก็คือตัวนี้บวกกับเครื่อง AMD ตัวนี้เสียบไปแล้วจะไม่เจอนะครับ Blackmagic เขาก็ออกอัปเดตมาแก้นะ เพราะว่าในไฟล์อัปเดตของเขาเขาก็เขียนบอกไปว่าเนี่ยมัน improve เรื่อง stability ก็คือความแบบว่าความเสถียรอะไรพวกนี้นะฮะแต่ประเด็นคือเครื่อง Intel มันไม่เป็นไง และแน่นอนตอนอัปเดตก็ต้องเสียบกับเครื่อง Intel นะ เพราะว่าเสียบกับเครื่อง AMD มันไม่เจอไง นั่นแหละครับ อ่ะ ก็ปัญหาแรกผ่านไป ต่อไปปัญหาที่สองนะครับ DaVinci Resolve Speed Editor Keyboard ครับ เป็นคีย์บอร์ดช่วยตัดงานในโปรแกรม DaVinci Resolve นะ เป็นเรียกได้ว่าเป็นคีย์ลัดก็แล้วกันนะครับ คีย์ลัดในการทำงานต่างๆในโปรแกรมนะครับ เจ้าตัวเนี้ยมันต่อได้ สอง แบบก็คือแบบที่เป็นบลูทูธแล้วก็เป็นแบบที่ USB นะฮะ Bluetooth ใช้ได้ดีทั้ง Intel AMD USB Intel ใช้ได้ดี แต่ AMD ครับ ปัญหาเดิมคือเสียบแล้วไม่เจอ ไม่มีการตอบสนองอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ผมก็เดาว่า เฮ้ย มันต้องเป็นการอัปเดตเหมือนไอตัว switcher ตัวนี้แน่นอน ก็ลองอัปเดตตัวมันบนเครื่อง Intel นะฮะ กลับมาเสียบ ไม่เจอ ยังไม่เจออยู่ดี มันเป็นอะไรวะ สุดท้ายก็เลยลองท่ามาตรฐานท่าทั่วไปก็คือไปได้ที่อัปเดต BIOS ของเครื่องนั้นๆครับ แล้วก็เสียบใช้ได้ปกติ โอเค ต่อมาปัญหาที่สามนะครับ มือถือ Android ครับ อันนี้เรียกได้ว่าเริ่มเป็นคนทั่วไปแล้วนะครับสองชิ้นแรกนี่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเป็นแบบว่าคนที่ทำงานจริง ๆ ถึงจะได้ใช้อะไม่ได้แบบว่าใช้ทุกคนขนาดนั้นนะฮะ ต่อมามาที่มือถือ Android กันนะฮะ ผมใช้ Samsung Galaxy Note สิบ Plus นะฮะ ก็เป็น USB ปกติทั่วไป พอผมเสียบเข้าไปกับคอมที่เป็น Ryzen ห้าพัน แล็ปท็อปปุ๊บ มันจะเป็นแบบว่าเหมือนเราถอดเสียบ USB บ่อยๆอ่ะตึ้ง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 แบบเร็วมากๆ จนแบบว่ามือถือจะพังป่ะวะเนี่ย แล้วมันก็ไม่ขึ้นเลยเลยนะ มือถือไม่ขึ้นชาร์จ ไม่ขึ้นว่าต่อคอม ในคอมก็ไม่ขึ้นว่าต่อมือถือ คือแบบว่ามันเหมือนเหมือนเราแบบถอดเสียบเร็วๆอ่ะ เสียงมันออกลำโพงแบบนั้นเลยนะฮะ วิธีแก้ปัญหาของผมครับ ย้ายพอร์ตครับ เสียบอันนี้ไม่ได้อะย้ายไปเสียบอีกรูย้ายไปเสียบอีกรูย้ายย้ายจนมันใช้ได้อะครับ แล้วมันก็ใช้ได้ คือถ้าเสียบติดใช้ได้ มันใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับ เสียบไว้เฉยๆไม่เป็นไร แต่พอคุณจะดึงไฟล์ออกจากมือถือ อย่างผมไปถ่ายงานมาใช้กล้องมือถือถ่ายไฟล์ ยี่สิบสามสิบ กิกแบบเนี้ย พอผมดึงไฟล์ออกรวดเดียว สามสิบ กิก ดึงไปสักแป๊บหนึ่งตึงอ่า ความชิบหายครับ คือเหมือนเราถอดมือถือออกเลย คืออยู่ดีมันก็หายไปนะครับ เหมือนเหมือนเราดึงออกอะแต่แต่คือเราไม่ได้ดึงนะ มันมันหลุดมัน disconnect ไปเองนะครับ และแน่นอนครับ ไฟล์ที่ก๊อปอยู่ก็เสียไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องก๊อปใหม่ วิธีแก้ของผมก๊อปกี่ทีกี่ทีก็เป็นนะฮะ แก้ง่ายๆครับ ค่อยๆก๊อปก๊อปทีละเล็กๆ คือแบบว่าวิดีโอแบบมันมีหลายคลิปใช่ไหมรวมกัน สามสิบ กิกอย่างนี้ ผมก็ก๊อปทีละคลิปทีละแบบห้ากิกสิบกิกก๊อปเรื่อยๆจนเสร็จ อันนั้นอาจจะไม่เป็น แต่ถ้ารวดเดียวไปเลยอ่ะจะเป็น ก็ไม่รู้ทำไมนะครับ อันนี้ก็ยังยังไม่มีวิธีแก้ปัญหาแบบ official นะครับ ก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการก๊อปเล็กๆไปก่อนนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งปัญหานะครับ อันนี้เรียกได้ว่าคนทั่วไปกว่าเดิมอีกนะฮะ ก็คือ Flash Drive ครับ Flash Drive ธรรมดาที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัยอะไร แต่เสียบเข้าไป แล้วมันก็ใช้ไม่ได้ครับ คือเสียบเข้าไป บางทีก็ไม่เจอ บางทีก็เจอใช้ไปสักพักมันก็หายไป บางทีเสียบแล้วก็ค้างค้างทั้งเครื่องเลยก็มีนะครับ ก็เลยแบบว่าอะไรวะ Flash Drive ตอนแรกคิดว่า Flash Drive พังนะครับ แต่ก็มีหลายอันก็ลองดูมันก็ไม่พัง เอาไปเสียบกับเครื่องอื่น มันก็ไม่เป็นนะครับ ก็ไม่น่าเป็น Flash Drive นะครับ ใช้ไปสักพักด้วยความที่แบบว่ามันก็ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างกันแหละนะครับ จนกระทั่งมีทวิตหนึ่งของ ASUS ทวิตออกมาว่า ถ้าใครมีปัญหา USB ไปอัปเดต BIOS ซะ แน่นอนครับ เราเห็นอย่างนั้นเราก็อัปเดตสิครับ รออะไร อัปเดตเสร็จเสียบ Flash Drive เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่ใช่มันไม่เจอนะ คือปัญหามันไม่เกิดอีกแล้วครับ คือทุกอย่างมันปกติสุขแล้วไปที่เรียบร้อย ใช้ได้ดีไม่มีปัญหา แก้ด้วยการอัปเดต BIOS ครับ ต่อมาอีกหนึ่งปัญหาก็คือ external เอส เอส ดี วิ่งความเร็วไม่เต็มนะฮะ คือ เอส เอส ดี อ่ะเวลาเราใช้เราก็ไฟล์บ่อยๆ เราก็จะรู้แหละตัวนี้วิ่ง สี่ร้อย เมก ตัวนี้วิ่ง สามร้อย เมก ตัวนี้วิ่งเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะฮะ แต่พอเสียบบางวันวิ่งอยู่ ห้า เมก บางวันเออร้อยกว่า แล้วก็แมว drop ลงไปอะไรวะ คือเสียบกับเครื่อง Intel มันไม่เป็น เสียบกับเครื่องอื่นไม่เป็น แต่เสียบกับ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ เป็นนะ ผมก็แก้ด้วยวิธีบ้านๆเหมือนเดิม ถอดย้ายพอร์ต โอเคดีขึ้น แต่บางทีก็เป็นนะครับ แต่บางทีก็ เราจะย้ายพอร์ตก็ย้ายย้ายย้ายแล้วแบบมันก็มันก็ไม่ควรจะต้องมาย้ายพอร์ตไหมอะเออและอัปเดต BIOS เหมือนกับกรณี Flash Drive อัปเดตแล้วก็ดีขึ้น แต่บางทีก็ยังเป็นอยู่ แต่ก็เป็นน้อยลงอะไรแบบนี้นะฮะ เอส เอส ดี ที่ผมใช้นะมันก็ไม่ได้ เอส เอส ดี ไก่กาอะไรนะครับ Samsung ที ห้า นะครับ My Passport ของ ดับเบิลยู ดี นะครับหรือว่า เอ เอส ดี ทำไม่ใช่ทำเอง <laughs> จะพูดทำเองเฉย Enclosure นะครับ Enclosure ที่ใส่ เอส เอส ดี เองก็อันนี้เป็นของ ASUS เป็นอะไรแบบนี้นะครับ มันก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่านั่นแหละแก้ด้วยอัปเดต BIOS อีกแล้ว แต่ก็ยังมีปัญหาแบบเป็นครั้งคราวบ้างนะฮะ ปัญหาสุดท้ายครับ Audio Interface ใช้ใช้ไปสักพักแล้วแบบเสียงมันจะแบบช็อตช็อตอะอธิบายแบบให้เข้าใจง่ายๆนะ แต่ถ้าแบบว่าอธิบายแบบลึกซึ้งหน่อยถ้าเหมือนแบบว่านั่นคือแบบเหมือนตั้ง sampling rate ผิดอะเสียงมันจะแป๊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 ะแบบมันช็อตอะเออเรียกว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งผมเคยบาปกับตัวเองมาแล้ว ผมเคยพลาดแบบว่าตั้ง sampling rate ผิดด้วยตัวเองมาแล้ว มันก็เลยได้อาการแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ผมรู้แล้วไงว่าตั้ง sampling rate ผิด มันจะเป็นอาการแบบนี้ ผมก็เลยมั่นใจแล้วว่าผมไม่ได้ตั้งผิดแน่นอนนะฮะ เสียบกับเครื่องนี้มันเป็นมันช็อต มันเสียงมันเป็นแบบนี้ แต่เอาไปเสียบเครื่องอื่น ไม่เป็น เสียบ Intel ไม่เป็น ก็มั่นใจแล้วว่าในระดับหนึ่งว่ามันไม่ได้เป็นที่ interface นะฮะ แล้วก็แน่นอนครับ AMD Official ออกมาโพสต์ใน Reddit ว่า interface ใครเนี่ย หรือ DAC หรืออะไรของใครที่เป็น USB Audio เนี่ย ถ้ามันมีปัญหาไอเสียงช็อตเสียงแป๊ะๆแบบเนี้ย อัปเดต AGESA ซะ แล้วจะหาย ซึ่งผมอัปเดตแล้ว หายครับ ใช้ได้ปกติครับ ปกติแล้วครับ คือถามว่าเจอปัญหากับ USB บน AMD ไหม เจอหลายๆหลายๆปัญหาเป็น Official ด้วยนะครับ อย่าง Interface เนี่ย AMD ออกมาโพสต์เองนะครับ USB นี่ ASUS ออกมาโพสต์เองนะฮะ อันนี้ Blackmagic มันก็เขียนใน Release Note ว่าเออมันแก้เรื่องความเสถียรเรื่องอะไรแบบนี้ ถามว่ามีไหม มี เออ ถามว่าเจอกับ Intel ไหม น้อยมากครับ คือเนี่ยที่เล่ามาทั้งหมดนี้คือเจอ AMD Intel เคยเจอครับ เคยเจอบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นความบาปความโง่ส่วนบุคคลมากกว่าอย่าง interface เนี่ย เสียไปมันใช้ได้ครับ แต่ผมตั้งค่าผิดเองมันเลยพังนะครับมือถือเนี่ยตั้งโหมดตั้งอะไรผิดมันถึงเป็นอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ AMD คือเนี่ยเราต้องมาค้นคว้าแก้ปัญหาอะไรของมันนิดนึงนะครับ แต่ถามว่าใช้ไหมทุกวันนี้ผมก็ยังใช้อยู่ทั้ง Intel ทั้ง AMD แต่ถ้างานไหนที่บอกว่าต้องการความมั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบว่าเขาจ้างผมไม่ทำอะไรแล้วแบบต้องต้องเอาคอมไปใช้ ตอนนั้นอ่ะผมก็ยังเลือก Intel อยู่ดีนะเพราะว่าประสบการณ์การใช้งานของผมอ่ะมันยังมั่นใจกว่าตรงนั้นอยู่ไงเพราะว่าผมใช้ทุกวันในบ้านมันเจอปัญหาน้อยกว่านะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับส่วนลิงก์อ้างอิงอะไรทุกอย่างที่ผมขึ้นให้ดูเป็นกราฟิกในคลิปนี้ก็อยู่ในคำอธิบายวิดีโอนะครับกดเข้าไปดูข้อมูลดูอะไรเพิ่มเติมกันได้นะครับไม่รู้จะพูดอะไรส่งท้ายก็มีประมาณนี้เนาะเพราะอันนี้เป็นคลิปด่วนที่แบบไม่ได้แทบไม่ได้เขียนสคริปต์ไม่ได้จดอะไรมากมายจดแค่ว่าปัญหาที่เจอแค่นั้นนะโอเคสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ กดไม่โดน